ดวงวันพุธที่ ห้า มิถุนายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันอังคารค่ะ วันนี้จะมีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ในการที่จะทำอะไร โปรเจกต์ในหัวก็คือเยอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็งานเดิมงานประจำที่เราทำอยู่มันก็ล้นมืออยู่แล้วนะคะ แต่เราก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะรับงานใหม่เข้ามาทำค่ะ วันนี้พลังเยอะมากๆ คนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคาดหวังให้ลูกหนี้มาคืนเงิน เขาจะไม่มานะคะ เราจะมีเรื่องที่ผิดหวังในเรื่องเงิน แล้วก็ถ้าเกิดเราขายสินค้าบริการอะไร ลูกค้าก็จะมีการต่อราคาด้วย เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูค่ะว่าสมเหตุสมผลกับต้นทุนไหม ถ้าเกิดอะไรที่มันขายไม่ได้ เพราะเราไม่ได้กำไรจริงๆ ก็ให้เก็บไว้กับตัวก่อนค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ทำงานออกมาสำเร็จได้ด้วยดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถคิดวิธีการใหม่ๆ เอามาต่อยอดกับงานได้ แล้วก็ทำให้งานเราอะมันแตกต่างจากคนอื่น เราสามารถอัปเกรดราคาสินค้าบริการของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีการเดินทางเกิดขึ้นหรือว่าติดต่อกับต่างประเทศก็จะดีกับงานมากๆค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต้องรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของครอบครัวค่ะ มีเรื่องที่ต้องเสียเงินให้กับคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็บางบ้านนะคะ ขนาดว่าเราทุ่มเททำทุกอย่างให้ครอบครัวแล้ว เราก็ยังจะโดนตำหนิติเตียนมาค่ะ ว่าเราคิดเห็นแต่ถึงแต่ตัวเองคนเดียว ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกเฟลๆนอยๆค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ รับทุกอย่างมาทำเยอะมากๆ งานล้นมือมากๆ จนแทบจะทำไม่ทันค่ะ แต่จริงๆงานทุกอย่างที่เรามีในมือตอนนี้นะ แล้วก็งานที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตอะมันดีหมดเลย เพราะฉะนั้นกลับมาจัดสรรเวลาให้ดีๆ เพื่อให้ทำงานให้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ มีความคิดมาก คิดเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ มันมีเรื่องผิดแผนนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่เลยค่ะ ผลงานก็ออกมาดีมากๆเลย เพียงแต่เราตั้งเป้าไว้สูงไป เราอาจจะลดเป้าลงมานิดนึง แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ จะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ได้เข้าไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันค่ะ แต่กับคนอื่นนะ เขาจะดูเหมือนเขากักกักความรู้นิดนึง ไม่ได้ปล่อยออกมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเชิงเขาดูว่าเขาจะมายังไง พูดยังไงค่ะ แล้วก็คิดให้มันสมน้ำสมเนื้อกันค่ะ ไม่ต้องให้อะไรทุกอย่างเขาไปหมด